เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราอยากจะสรุปความเสี่ยงทางการเงินทั้งหมดของบริษัทใหญ่ ๆ เลยนะ ให้ออกมาเป็นตัวเลขแค่ตัวเดียว มันจะทำได้จริงเหรอ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้โดยเฉพาะเลยครับ มันมีชื่อว่า Value at Risk หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า VaR เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ของผู้บริหาร JP Morgan ท่านหนึ่งครับ เขาแค่ต้องการรายงานที่บอกได้ว่าวันนี้บริษัทเราเสี่ยงแค่ไหน ขอแค่หน้าเดียว แล้วก็ขอทุกๆ 4 โมงเย็น และใครจะไปคิดล่ะครับว่าความต้องการที่ดูเรียบง่ายขนาดนี้ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องมือที่ปฏิวัติวงการบริหารความเสี่ยงไปตลอดกาลเลย และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ ของท่านประธาน ไปจนถึงการนิยามว่า VaR คืออะไร มีวิธีคำนวณแบบไหนบ้าง แล้วเราจะทดสอบมันได้ยังไง และที่สำคัญที่สุด มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับการกระจายความเสี่ยง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลย คำถามง่ายๆของประธานที่เป็นจุดกำเนิดของ VAR เนี่ยแหละครับ จากคำสั่งนั้นนะครับ ก็เลยเกิดเป็นรายงานที่เรียกกันภายในว่า 415 Report หรือรายงาน4โมง15 ทีมงานของ JP Morgan ตอนนั้นก็ต้องระดมสมองกันอย่างหนักเลย เพื่อหาวิธีกลั่นกรองความเสี่ยงที่มันซับซ้อนมากๆทั้งหมด ให้ออกมาเป็นตัวเลขแค่ตัวเดียวให้ได้ แต่ที่มันสุดยอดกว่านั้นก็คือ แทนที่พวกเขาจะเก็บสูตรลับนี้ไว้ใช้เองคนเดียว ในปี 1994 พวกเขากลับเลือกที่จะเผยแพร่มันออกสู่สาธารณะ ในชื่อ Risk Matrix ครับ ซึ่งนี่แหละที่ทำให้VaR กลายเป็นมาตรฐานที่สถาบันการเงินทั่วโลกหยิบไปใช้กันจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วไอ้เจ้า VaR เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพเลยนะครับ VaR เนี่ยมันก็คล้ายๆ กับพยากรณ์อากาศทางการเงินเลยครับ มันไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกแน่นอน 100%แต่จะบอกเราว่ามีโอกาส 95%นะ ที่พอร์ตของเราจะไม่ขาดทุนเกินกว่า X บาท ภายใต้สภาวะตลาดปกติ ซึ่งแน่นอนมันก็แปลว่ายังเหลือโอกาสอีก 5%ที่เราอาจจะโชคร้าย ขาดทุนหนักกว่านั้นได้เหมือนกัน เวลาเราพูดถึง VaR นะครับ มันจะขาด 3 ส่วนประกอบนี้ไปไม่ได้เลย อย่างแรกก็คือ มูลค่าการขาดทุนที่เราอยากรู้เป็นตัวเงิน 2 คือ กรอบเวลาที่เราสนใจ เช่นจะดูความเสี่ยงใน 1 วันข้างหน้าหรือ 10 วันข้างหน้า และ 3 คือ ระดับความเชื่อมั่นที่เราต้องการ เช่น ถ้าเราบอกว่า VaR 1 วันที่ระดับความเชื่อมั่น 95%เท่ากับ 1 ล้านบาท แปลง่ายๆก็คือ เราค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะ ที่ 95%ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยพอร์ตของเราจะไม่ขาดทุนเกิน 1 ล้านบาทครับ แต่เรื่องที่น่าสนใจก็คือ ถึงแม้ว่าแนวคิดของ VaR จะเป็นสากล แต่ระดับความเชื่อมั่นที่แต่ละสถาบันเลือกใช้เนี่ยกลับไม่เท่ากันครับ อย่างต้นตำรับอย่าง JP Morgan ใช้ที่ 95%แต่สถาบันอื่น หรือแม้แต่มาตรฐานกำกับดูแลธนาคารอย่าง Basel Accord กลับเลือกใช้ระดับที่เข้มงวดกว่า คือ 99%คำถามคือทำไมถึงต่างกัน ก็เพราะว่าตัวเลขนี้มันสะท้อนถึงระดับการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละองค์กรที่ไม่เท่ากันนั่นเองครับ บางที่อาจจะ conservative กว่า ก็จะใช้ตัวเลขที่สูงกว่า
ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วล่ะครับว่า แล้วเราจะคำนวณไอ้เจ้าค่า VaR นี้ออกมาได้ยังไง ซึ่งถ้าว่ากันตามหลักแล้วเนี่ยมันมีอยู่ 3 วิธีหลักๆ ด้วยกันครับ สไลด์นี้สรุปภาพรวมของทั้ง 3 วิธีให้เห็นชัดๆเลยครับ วิธีแรก historical simulation เหมือนกับการดูหนังย้อนหลัง เชื่อว่าอนาคตจะคล้ายๆอดีต วิธี 2 Delta normal เหมือนเชื่อในสูตรคณิตศาสตร์สวยๆ ว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามโค้งระฆังคว่ำและวิธีสุดท้าย Monte Carlo ก็เหมือนมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ช่วยจำลองอนาคตที่เป็นไปได้เป็นหมื่นๆแบบเลย ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละวิธีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียต่างกันไป เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละตัวครับ
มันเริ่มกันที่วิธีแรกนะครับ บอกเลยว่าวิธีนี้ตรงไปตรงมาแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วครับ เราก็แค่ย้อนกลับไปดูข้อมูลในอดีต สมมุติว่าดูย้อนหลังไป100วัน แล้วก็เอาผลตอบแทนของทั้ง100วันมาเรียงลำดับจากวันที่ดีที่สุดไปจนถึงวันที่แย่ที่สุด ทีนี้ถ้าเราอยากได้ความเชื่อมั่น 95%เราก็แค่เดินไปดูว่าวันที่มันแย่ที่สุดเป็นอันดับที่ 5 ก็คือ 5%ที่แย่ที่สุดจาก100วัน วันนั้นน่ะเราขาดทุนไปเท่าไหร่ ตัวเลขนั้นแหละครับ คือค่า TVR ของเรา ง่ายๆ แค่นี้เลยจริง ๆ มาถึงวิธีที่ 2 วิธีนี้จะเริ่มมีความเป็นนักคณิตศาสตร์มากขึ้นมาหน่อยครับ มันตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่สำคัญมากๆ ข้อเดียวเลยก็คือ ผลตอบแทนของสินทรัพย์เนี่ยมันมีการกระจายตัวแบบโค้งระฆังคว่ำหรือที่เรียกว่า normal distribution ซึ่งเป็นสมมติฐานที่ทั้งทรงพลังมากๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของวิธีนี้ด้วยเหมือนกันครับ
ลองดูที่กราฟนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างข้อมูลผลตอบแทนของหุ้นตัวหนึ่ง จะเห็นเลยว่าผลตอบแทนส่วนใหญ่เนี่ยจะมากองกองรวมกันอยู่ตรงกลาง ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงไม่มากนัก ส่วนผลตอบแทนที่บวกเยอะๆ หรือลบเยอะๆ ที่อยู่ตรงปลายหางซ้ายขวาของโค้งเนี่ยจะเกิดขึ้นนานๆ ครั้งเท่านั้น วิธี Delta Normal ก็จะใช้คุณสมบัติทางสถิติของโค้งระฆังคว่ำนี่แหละครับ มาช่วยคำนวณหาค่า VaR ได้อย่างรวดเร็ว
และวิธีสุดท้าย วิธีที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุด และก็ตามมาด้วยความซับซ้อนที่สุดเช่นกันครับ คือวิธีมอนเตคาร์โล แทนที่เราจะมองไปในอดีต หรือใช้สมมุติฐานทางสถิติง่าย ๆ วิธีนี้จะใช้พลังของคอมพิวเตอร์ สร้างอนาคตที่เป็นไปได้ขึ้นมาเป็นหมื่นๆ หรืออาจจะเป็นแสนๆรูปแบบเลย แล้วค่อยมาดูว่าในบรรดาสถานการณ์จำลองเหล่านั้น สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดมันทำให้เราขาดทุนได้มากแค่ไหน
โอเคครับ พอเราคำนวณจนได้ค่า VaR ออกมาแล้ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม คำถามที่ต้องตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเราจะเชื่อมันได้แค่ไหน มาถึงหัวข้อที่ 4 กันครับ การทดสอบ VaR
นี่แหละครับ คือคำถามที่นักบริหารความเสี่ยงทุกคนต้องถามตัวเองอยู่เสมอ เพราะไม่ว่าโมเดลที่เราสร้างขึ้นมาจะดูหรูหราซับซ้อนแค่ไหน
สุดท้ายมันก็เป็นแค่โมเดลที่พยายามจะจำลองความเป็นจริง ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับโลกแห่งความเป็นจริงก็ได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบความแม่นยำของมันอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งกระบวนการตรวจสอบนี่แหละครับที่เราเรียกว่า backtesting ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการตรวจข้อสอบย้อนหลังให้กับโมเดลของเรานั่นเอง เราจะเอาค่า VaR ที่โมเดลของเราเคยคำนวณไว้ในอดีต มาเทียบกับผลขาดทุนที่เกิดขึ้นจริงๆในวันนั้นๆ เพื่อดูว่าโมเดลของเราทายผิดบ่อยแค่ไหน
หลักการมันง่ายมากๆเลยครับ ถ้าเราตั้งค่าความเชื่อมั่นไว้ที่ 95%ก็แปลว่าเรายอมให้โมเดลของเราทายผิด หรือเกิดการขาดทุนเกินกว่าค่า VaR ได้ 5%ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราทดสอบย้อนหลังไป 100 วันจำนวนวันที่ขาดทุนจริงมันทะลุค่า VaR ไป ก็ไม่ควรจะเกิน 5 วัน ถ้ามันเกิดเกินไปมากเช่น 10 วัน 15 วัน นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนแล้วครับว่าโมเดลของเราอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไป และถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้ว
ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากเลยนะครับ VaR เนี่ยเปรียบเสมือนการเช็คสภาพรถยนต์สำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ในสภาวะปกติ แต่ stress testing มันคือการเอารถคันเดียวกันเนี่ยไปเข้าสนามทดสอบที่โหดหินสุดๆ เพื่อดูว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุรุนแรงขึ้นมาจริงๆ โครงสร้างของรถจะยังปกป้องเราได้อยู่ไหม ซึ่งในโลกของการเงินเราต้องใช้ทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไปเสมอครับ
แล้วเราก็มาถึงหัวข้อสุดท้าย ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยก็ได้ครับทำไมการกระจายความเสี่ยงจึงสำคัญ แล้ว VaR เข้ามามีบทบาทกับเรื่องนี้ยังไง
เราน่าจะเคยได้ยินประโยคนี้กันบ่อยๆ ใช่ไหมครับ อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว ซึ่งในโลกการเงินนั่นก็คือหลักการของการกระจายความเสี่ยง หรือว่า diversification นั่นเองครับ และ VaR นี่แหละ คือเครื่องมือที่ทำให้เราวัดผลของการกระจายความเสี่ยงนั้นออกมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ โดยมีหัวใจสำคัญอยู่ที่ค่าที่เรียกว่า correlation หรือพูดง่ายๆก็คือความสัมพันธ์ในการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์แต่ละตัวในพอร์ตของเราครับ
สไลด์นี้โชว์ภาพได้ชัดเจนที่สุดเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ถ้าเราคิดแบบง่ายๆ แบบทื่อๆเลย ก็คือเอาความเสี่ยงของหุ้น A มาบวกกับความเสี่ยงของหุ้น B ตรงๆเลย นั่นคือการมองโลกในแง่ร้ายสุดๆ ว่าหุ้นทุกตัวในพอร์ตเราจะตกหนักพร้อมกันเป๊ะๆ แต่ในโลกความเป็นจริง ดูที่ฝั่งขวาครับ เมื่อเรานำเรื่อง correlation เข้ามาคำนวณด้วย จะพบว่าความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมนั้น น้อยกว่าผลบวกของความเสี่ยงของหุ้นแต่ละตัวเสมอ เพราะมันเป็นไปได้ยากมากที่สินทรัพย์ทุกตัวจะโชคร้ายพร้อมกัน นี่แหละครับ คือพลังของการกระจายความเสี่ยงที่ VaR ช่วยทำให้เราเห็นเป็นตัวเลขได้
ดังนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่า คุณค่าที่แท้จริงของ value at risk เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวเลขที่แม่นยำเป๊ะๆก็ได้นะครับ แต่มันคือการสร้างภาษากลาง ที่ทำให้ทุกคนในองค์กร ไม่ว่าจะอยู่แผนกไหน ตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงสุด ไปจนถึงพนักงานหน้างาน สามารถพูดคุยเรื่องความเสี่ยงที่มันซับซ้อนมากๆ ด้วยภาษาเดียวกันได้
ซึ่งมันก็กลับไปตอบโจทย์แรกสุดของประธาน JP Morgan ที่ต้องการตัวเลขเดียวเพื่อสรุปทุกอย่างนั่นเองครับ
แม้ว่า VaR จะไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษที่ทำนายอนาคตได้100%แต่มันมีประโยชน์สุดๆ ตรงที่มันบังคับให้เราต้องเผชิญหน้าและวัดในสิ่งที่เรากลัว ซึ่งนั่นอาจจะเป็นประโยชน์สูงสุดของมันเลยก็ได้ครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามกันก็คือ ในโลกทุกวันนี้ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่รวมถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเทคโนโลยีด้วย อะไรคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ แต่เราอาจจะยังไม่เคยคิดที่จะวัดมันออกมาเป็นตัวเลขอย่างจริงจังเลย